สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ประจำปี 2568 นะครับเป็นคลิปที่ทำนายในภาพรวม ถ้าอยากจะดูคลิปที่ทำนายเจาะลึกเฉพาะรายเดือนก็เข้ามาดูอีกครั้งนะครับ สำหรับการทำนายในครั้งนี้อย่างที่นำเรียนว่าเป็นการทำนายในภาพรวมภาพกว้าง ตลอดทั้งปีเท่านั้นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำนายกันเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคนปีมะเส็งในปี 2568 นี้ คนที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานนะครับคุณเตรียมตัวได้เลย คุณมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมากครับ เรียกว่าเป็นไปดังที่หวังและตั้งใจทีเดียวทั้งคนที่ทำงานประจำและรับราชการด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับคุณต้องสะสางงานเดิมๆที่มีอยู่ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อน และผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหันมาส่งเสริมสนับสนุนคุณใช้โอกาสคุณมากยิ่งขึ้นนะครับการงานใหม่นั้นถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนปีมะเส็งที่ตกงานจากปี 2567 นะครับ คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับแล้วพอเริ่มปี 2568 ค่อยลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงานนะครับ แล้วการสมัครงานอย่าเลือกงานมากครับมีโอกาสรับไว้ก่อนแล้วไปพัฒนาตัวเองเข้ามาหางานนะครับคุณจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในปี 2568 ก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเหมือนกันนะครับเพราะมีโอกาสที่จะ พัฒนาธุรกิจให้เจริญเติบโตมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ขอโทษครับบางคนนั้นมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจมีการเพิ่มเติมสาขาพัฒนาหน้าร้านมีการเพิ่มเติมหุ้นส่วนทางการค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนนั้นมีการขยับขยายธุรกิจออกไปยังต่างแดนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดี สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นธุรกิจที่คุณจะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือการใช้สื่อออนไลน์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นคนที่มีทั้งหน้าร้านด้วยแล้วทำออนไลน์ด้วยก็จะยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับธุรกิจที่ดีของคนปีมะเส็งผมยกตัวอย่างนะครับเพราะมีหลายตัวเช่นธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรธุรกิจเกี่ยวกับความงามธุรกิจเกี่ยวกับอาหารธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ธุรกิจเกี่ยวกับ organize ครับ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งธุรกิจคือธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษานะครับสำหรับคนปีมะเส็งถ้าวางแผนดีเตรียมการดีธุรกิจจะปังมากนะครับในปี 2568 แต่อย่าลืมนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าเคลียร์ของเก่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเริ่มต้นใหม่มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษาในปี 2568 นั้นในปีนี้คุณต้องอาศัยความขยันเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตน และพยายามสร้างเครือข่ายสร้าง connection เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จสมดังที่หวังและตั้งใจครับบางคนที่จะไปสอบเข้าสอบแข่งขันถ้าคุณมีทีมงานที่ดีพร้อมนะครับแล้วคุณมีมิตรไมตรีจิตกับเพื่อนนะครับบางคนอาจจะมีคนช่วยติวให้บางคนมี เพื่อนส่งแนวข้อสอบให้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสที่ดีของคุณทีเดียวที่คุณจะมีโอกาสมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ดังที่หวังนะครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานทำนั้นอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานทำสูงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเป็นสำคัญด้วยนะครับ อย่ามัวแต่นั่งรองาน นะครับหาความรู้เพิ่มเติมแล้วลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงานนะครับมีโอกาสที่จะได้รับงาน แล้วในขณะเดียวกัน นะครับอย่างที่นำเรียนว่าอย่าเลือกงานมากเกินไป ถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาใครก็พึ่งพานะครับการยิงการทะนงตัวบางทีมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย ต่อไปเป็นการเงิน สำหรับการเงินของคนปีมะเส็งในปี 2568 นี้ คุณต้องบริหารจัดการการเงินดีๆนะครับเรื่องรายจ่ายนั้นมีเข้ามาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องรายรับนั้นยังคงเข้ามาเป็นปกติอยู่นะครับแต่บางคนบางช่วงนั้นก็มีรายรับเข้ามามากนะครับแต่ถ้าคุณไม่เคลียร์ไม่บริหารจัดการไม่รู้จักรัดเข็มขัดในบางช่วงบางเวลาถึงแม้เงินจะเข้ามามากการเงินก็สะดุดการเงินอาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับ ในปี 2568 นี้บางคนที่จะไปติดต่อสถาบันการเงินนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติสูงมากทีเดียว บางคนก็โชคดีครับในปีนี้จะได้รับมรดกเข้ามานะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วยครับ บางคนนั้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้เร็วมากนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยเพราะบางคนนั้นไม่ได้จริงใจนะครับอย่ารีบร้อนเกินไปนะครับถ้าใจดีเริ่มจากคบเป็นเพื่อนลองศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนว่าไปกันได้หรือไม่แล้วเขาโสดอยู่จริงหรือเปล่านะครับค่อยๆยกระดับความสัมพันธ์จะดีที่สุด สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับในปี 2568 นี้ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีมากทีเดียวนะครับแต่จะให้ดีตลอดอย่างเดียวทั้งปีนั้นถึงจะเป็นไปไม่ได้นะครับบางช่วงบางเวลาก็จะมีปัญหาเกิดการเข้าใจผิดกันบ้างต้องใจเย็นครับใช้เหตุใช้ผลในการพูดการคุยกัน และพยายามดูแลเอาใจกันนะครับหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันเพิ่มมากขึ้นนะครับมีหลายคู่ทีเดียวที่มีโอกาสที่จะตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีการวางแผนแต่งงานกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในปี 2568 นี้ความรักของคุณดีครับได้ดูแล take care คอยเอาใจกันช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะครับหลายคู่หลายครอบครัวทีเดียวที่มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานและสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและช่วยมีความสุขมากนะครับในปีนี้คู่ที่เคยมีปัญหากันมาหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับปรับความเข้าใจกันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ระวังนะครับเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องสุขภาพของคนปีมะเส็งนั้นในปีนี้คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับโดยเฉพาะใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทเนื่องจากว่าคนปีมะเส็งนั้นมีโอกาสที่อาจจะประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือเจ็บป่วยตั้งแต่เล็กน้อยขึ้นไปได้นะครับจนบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้จักดูแลตัวเองเลยอาจจะทำให้จากเจ็บป่วยเล็กกลายเป็นป่วยใหญ่ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและแจ้งผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักถือว่าเป็นการอวยพรปีใหม่เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดทั้งปี 2568 พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ